Peb los ua nceb cho nó nè, ua qhaub poob thiab ua nceb thiab txheem tsis tau thiab ờ txheem cái chỗ có cho
Ô ôi nó chỉ để to
ออก ก่อนเออ
sát tí.
โอเค
Ôi ho ô nhang đấy muốn muốn lúc phải phải đó có lúc phải tay trái nha có thể màมีcó ra mình đợi
โอ้ย
ngoài
ตกลงแล้วน่ะ
là nha.
เอาเห็นน่ะ
เขาจะออกขี้
เอาเห็นเอาเห็นอ้อเลย
เขาจะออกขี้กิน ขี้ตา
อือ
Thì có chỗ cá thôi.
ไปคือว่าเจ้าขี้ไปคือว่าเจ้ายาขี้
เอออีออกขี้กิน
เออเดี๋ยวnó ở đây nó chỉ sáng nó ấy ấy thì em bố ô nó chỉ sáng để lấy nó ôi mà tao mới kia cho nó chứ yếu mẹ nó cho nó chỉ sáng nó thôi bé là bé đứa chỉ chỉ như nó liền
Cho cho giấy hết cho áo chi
đấy ờ vậy thế còn chỉ tao có phải tao trên yếu đó cho nó chỉ sáng rồi bé chỉ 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 sáng chỉ chỉ bố bé nó thôi.
tao Có tá mà trong cô chao thì cá cha rồi tán thì cho cho nó nó để tôi trả nè.
Còn bắt nó mà chảy cái chảy cái lấy chỗ cá nó tí chỉ xíu.
Thì cá có cái cá
Ừ, cho nó chảy mà nó chảy chỗ cá thì bé chảy nó cá đạp ta rồi.
không cái lúc ba lúc ba thì ya ta
Ờ, còn chảy cái nó nó mà tôi ní bữa đó lán nữa lán đó nó rồi vậy
nghe đừng cho
bây giờ cho đây nó
nè mấy xe tới thì nè mấy xe lòng họ lửa mà chỉ chỉ su
cho bé bán nó là tí pli gì đó đó
nè chị nè ô kia nè yêu kia nó kia nè yêu kia
เห็ดเจ้าเห็ดผู้เดียวแล้วเจ้าเห็ดเล่นล้านเห็ดเล่นล้านเห็ดเบี้ยผู้เดียวแล้วเห็ดมือเล่นล้านเอาล้านล้านเลย
thế cho mình chị
เอาว้าย
โอ้เด้ตื่นเต้นแล้วเห็ดผู้เดียวนี่เห็ดหมดล้านอ้อเห็ดหมดล้าน
Kuv xav tias txog txij nws ntshai ces ntshe yog qhov kuv ntshai na.
เฮ็ดเฮ็ดมาจุดต่างกันเลยเขาเฮ็ดกินกับข่อยเฮ็ดกิน
Ừ. Ừ.
บ่ได้เอาชัวซ่าเด้
Cháu họ cháu bưng nàyแต่ไม่เขาสั่งคุณเอามาเห็ดช่วยเจ้าเลยแต่น้อยแล้วก็คือเก้า
nó có thể để cho phơi lu chỉ kia nó nó để thâu kia lúc to chỉ kia nó thâu kia lúc to
Tias no no nyob qhov kub kub no tsis qhov twg tuaj sawv ntuj kub ces cov
เจ้า มาค่อยเฮ็ดท้าจะไปอัน สองอันปั้นอันพันอันกัน
kub kub
สอนฟันเนาะ
แต่ใน 猪肉那猪肉也喽。
เคี่ยวน้ำ เคี่ยวน้ำหน่อย
จานว่าเทื่อนี้เฮ็ดให้ได้กินตัวนี้เพราะแต่ละเทื่อเขาเห็นแบบนี้ กินได้ตัวนี้
อืม
วันนี้บ่ได้ต้องกิน
กินหมดโอ้
กินหมดเลย
ราคาแพง
<laughs> ประหยัด
บ่คันแกไล่ก็โอ้โอ้เออก็ซ้ำนี้อย่างหน่อยเนาะ
เอาเอาอ้อเด้เอา
เอาตัวมามองน่ะ
อืม
เขาก็เอาอ้อเด้
แม่นอยู่มีสำได้กินหมด บ่แม่นงัวมันควายเลย
อุ้ยเออเขาเขาอันเฮ็ดคือเขาเฮ็ดหนังไม่หัวหน้าสั้นเดียวเดียวเฮ็ดเป็นดับบ่เนาะ เอาบ่
ว่าเขากินหมดอะเนาะ
คน เออหัวหน้าเห็นแนวใดแล้วเออสั่งมาแล้วเขาก็เห็นแนวนี้เลย
เจ้าสั่งในนั้นเนาะ
อืม หัวหน้าเอ้าเพื่อเกตให้เอาเมื่อกี้ก็ยังสั่นอยู่นะ
อ้าวอันนี้เอาออกเออเอาออกว่ะ
เอา
อ๋อหรือว่าจงวะราคาแพง
มา คอยก็ คอยก็ได้เอาออกก่อน
เดี๋ยวเจ้าบอกเอาอ้อหรือว่าควายน่ะ
อืมคอยออกออกแล้วกับเนื้อมันน่ะใส่มันน่ะ
ว่า
มโลเอ
เจ้าขาก็
เจอแล้วเดี๋ยวก็มโลยาชีของเราเขาเตยน่ะ
มาเห็ดตัวนี้อ่ะ ลูกเกดสอง
ลูกแกสอง
อันจะเล่า เกดสองบอกคุณนะแต่จะลูกเต๋อ
ตัวเหรอ
อันเป้
ไปไหม
มลูก
อยู่ใส่
นึกดอกรอเชียนึกจะป้อ
ยัง
ใครบอกว่า
แค่เนี่ยจังป้อซอ
นุ่งก็แม่ไปดูเชียร์
ค่อยไปได้สองเดือนนี้ค่อยบ่ได้
อ้าวถ้าแม่เจ้าคนนั้นเนาะ
ไปหมามืออย่าง
นึกดอกรอนึกหาชีป้อ
ไอ้นุ่งก็แม่
ไม่มาได้ฮะสู้ตัว ไม่ถึงสู้ตัวหรอก
แบบตัว
bé bé cho tôi hẳn luôn bé cho tôi bó sao hả
เท ตัวไปเทกินขอให้
อะไรเนี่ยให้
mà ta có bên không có mẹ
จะถึงสู้ตัวหมอ
เดี๋ยว
nó rồi chị để tôi nó mở ra chị cả liền
ไอ้นุ่งก็แม่เนี่ยเราก็ชิน่าก็มันเดแล้วก็จ้ามันเนาะ จักโมงแล้วล่ะสี่โมงแล้วบอก
เออเออ
tôi vừa blog mà bé thằng tử vừa blog mà
เห็ดบ่ได้อย่างนั้นน่ะมันยัง
ฉะนั้นป้านันอีทาเฮ็ดตอนแรกน้ำข้าวปุ้นนะ
Xe mong mà sợ chứ <laughs> có gì cho qua
อืม
บ่ทัน กินแหละ
lá gì qua lá sải nó nó chung mà
เฮาอัน นั้นค่อย อันเฮาเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นแล้วแกงอันนี้ไว้
อืม
เออแกงนี้แล้วบัดนั้นเดี๋ยวนึ่งปลามะนาว
อย่างเห็ดบ่ได้เขาไม่มีเบียร์นี่ก็กินได้อยู่
บ่ <laughs> มันกินบ่ได้ วัดนี่นะ
คันกินเบียร์นี่คือว่าโดนเลยว่าคันเห็น
อืมไก่ไว้ บาทเดียวค่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เอ้ยปีมบ่กินเบียร์แล้วเด้เนาะ
เดี๋ยวนี้เจ้าบ่
อืม
มื้อนั้นก็ยังบ่กิน
กินแล้ววะ
เออนี่ก็มันน่ะ
เอาเป็นหยังอ่ะ
มือปีใหม่อะเนาะ
เป็นหยัง
โอ้ย มันละหนีไปส่งปีเก้าละ
เป็นหยังเจ้าบ่ส่งซื่ออ่ะ
ข่อยอันนั้นเด้ข่อยไปอยู่วัดไปกินน้ำข้าวปางกิน
ไปแล้วบ่มานี่ละ
ไป
กลับมาอีก
บ่มา
มันตัวว่าสิบสองโมงแล้วจึงมาเขาอยู่มืดขึ้นยังบ่เห็นมา
จนว่าสามโมง
บ่แล้วว่าว่าสิส่งโมงแล้วเฮาเมาจึงเมาบ่แม่นจึงมาดอกเจ้านี่น่ะแต่ว่าบ่บ่บ่อยากเว้าในนั้นเลยเว้าว่าจึงมาบ่แม่นจึงเมา
อืม
สิบสองโมงแล้วจึงเมา
แท้ เจ้าบ่อยู่บ่บ่บ่มาได้ข่อยนี่แหละ
อืม
มีผู้
ไปเว้าให้นางจันฟังไว้
บ่คันบ่กูอยู่ก็อยู่มื้อนั้นมีแต่นายจันคันอยู่
คือผัวเขาเนี่ยโทรหาจู้อยู่บ้านมันนางจันยังเครียดอยู่
เขาล่มใต้แต่เหลืองเราสู้เนาะคนเราสู้ข่อยผู้เดียว
เรายังเครียดว่าเป็นหนัง
เอาแต่นี่แหละข่อย
คิดฮอดแต่อัน
อันเจ้ากับอีน้อยอยู่ข่อย
เอาเว้าไปเลยนะเฮาน่ะเจ้าฮู้บ่ฮู้ก็บ่ฮู้เจ้าบ่ฮู้เฮาก็เว้าละเจ้าบ่ฮู้เฮาก็เว้าไปละ
เว้ายาก
โอ้มาไกวมือแล้วน่ะ
Đó là mà sao mà quay.
โอ้ไปเจอโจเชียกูจะชัว
บ่
เอ้ปตดา
ลุ่มเราลุ่มแน่ลุ่มเราสูงแน่ก็ยังแก่นอีนี่ว่า
ปตดาอะเล่า
พวกอันนั้นตี
หรอ
อันนั้นน่ะ
Ua lấy tên mẹ rau tên nó khởi chia ta giống bác ký trời nó cây đò tên đỡ có có bốn lời sư giờ nó chỉ giống mua kèn không bé ship ba lòm ba qua qua có bốn nó thì giống ba lò ký đó tên nó lại chứ nó cho sợ là giống như sẽ đời còn bé ít lần nữa nữa phải mà xin chỉ đó nè nó chơi lo ký rồi phỏng rồi có bốn nữa nè.
น้ำมันตัวนี้ใช้น้ำไป
Ừ.
กินไหม พอหัวเลย
Có mua trâu
ที่cái cho có cái cái này cái cái cho nó thương rồi cho cái cái nó cái gì nó cái mà đi nó thì đầu cho lúc không
โอ้เนี่ย
เป็น
ตัวย่างขึ้นไปเอาอันกะทิเขาอันในไป
เอาเอาใส่
กะกะทิมะพร้าวอยู่อันนั้นแปะผักกาดนั่นแหละ
อยู่อยู่เฮือน
เออเอออยู่แปะตู้เย็นดำน่ะจักปินบ่มีหลอบเลย <coughs> ไปเลย
Chú lẩu nó thì thua tôi không nó ký kia ấy giờ nó chưa kì rau đây ông bầu thì nó đầu cái rau sẽ thì tao liền.
Cov kab tib no cov ua poog qab dua los cov no qab dua qab yam ne.
Cov tiag.
Es nws tsis rau cov nab cai los?
น่ะ
Rau ib tug mas
Nab cai.
เล็กน้ำใจเห็นละ
Cov nó.
Tus qab tiag lawm tiag qab tas tas. Ua cas ho tsis qab los mus no na, zoo nkaus kuv tas yuav qaug na.
Cov nab cai qhuav.
เบิ่งเอาเอาข้าเนี่ยข้าเนี่ยแล้วเจาะเจาะกะทิเลยเด้อ
Ừ.
อ๋อที่เขาจะคั่วหรอโอ้เฮ็ดได้อันอันนี้เฮ็ดได้ละ
อืม
Chỗ nó chỗ con chè ta.
อ๋อ
Đi đánh xe rồi.
เจเจลิกี้แต่ก็จะเราต้องเอาเนี่ย
อืมใช่ไหม อืม
โอ้ได้หลายเติร์เนาะ
Mới tổng rồi.
อืมจะส่งเลยมันจังแซ่บบ่อันอันนั้นจังค่อยเช่ามันบัดเฮาอีป่งหมอแล้วจังใส่ใส่อันใส่อันเดียว
Cái nào?
แต่ก็ไอ้เปียปรุงหัวแล้วก็มาต้ม
นี้ก่อน อืมเออบัดเฮาอีป่งแล้วจังใส่
Ừ.
มันจังมันจะออกเรื่องๆหน่อยนึงนั่นน่ะ
Ừ.
ไปปีคันว่าเฮ็ดหม้อน้อยนี่ต้มเดียวก็ได้อยู่ที่
ฮะ
เฮ็ดหม้อน้อยนี่วะ
เฮ็ดหมอซ้ำนี่น่ะเออเฮาอยากแซ่บก็ใส่สองปองเลย
วะ
Nhớ là du
ยันมันมันแห้ง
บ่ประมาณมันแห้ง
nhớ là du nhiều.
แล้วไขมันสิมา
แซ่บ มาก็ดีมาตามบ่ได้ซื้อเลย
โอ้ยอยากเฮ็ดให้ไขมันไปนะ
เด้
เจ้าบ่ต้องใส่อันยายายานั้นเด้อบ่ต้องใส่ไฟเบอร์เด้อ
ไฟเบอร์เลยค่ะเล็งบ้าน
Chế nó nhà bông bao chế cho nó cho cô chế lái sợ à.
อืม
Ôi những gì luôn à <laughs> nữa rồi. Này luôn. Nó tôi lấy cho cô.
เอาตัวนั้นใส่ตัวนี้แล้วแล้วเหรอ
ๆอืม
Chế nó tàu.
ซ้ำนี่ก็พอกินแล้วเนาะก็บ่ไหล
Nó chế trâuของnó men gì cho.
มาดิ จอยก็
เฮ้ยฮะ
ก็ก็
Ừ. Mới cho khổ cho ngon nó.
จอกขวานใช่จอกว่าสีมันตลอดเลยจาน นี่เหรอ
Cho khổ lỡ tiền trâu cho khổ thì lấy mất xỉ thì mất xỉ thì lên gì khang. Chế dù ua chế trâu cho xỉ cho khổ thì lấy cha hả.
มันบ่ตัวนี้มันจะออกเหลือง
อืม
คันแม่นโตเป็นน้ำแล้วมันจะออกแดง
เออ
แต่ว่าโตเหลืองนั้นแสบน่าแสบกว่า
เอ้ยปีอันมะมะเพชรนั่นมีสองแนวอะสอง
อืม
อืมมีช่องแนวแหล้วแนวพงกับแนว
อย่างอะ ตัวตัวนึงแล้วมันส้นเนาะ
อือฮะ
นั่นน่ะ
ตัวนึงมันอยากอันอันนั้นมันมันเป็นผง
Cho cho đeo cho nhà mong chơi qua lấy xì đa thôi cho nhà á chị ô qua y cho nhà ô qua thì lấy xì liết trở nè
อืม
Nè ô xì
ว่าค่อยซื้อได้อันนึงปักสันไปเฮ็ดกินแล้วมันมีอันส้นท่อนน่ะ
เอ้า
นั่นน่ะ
แม่เถอะบ่นะ
Mới cho lợi cho chị do chị cá
อืมก็แต่จะ
Họ ót thứ
ว่าก็นึกว่าอีจอเขาอ่ะ
Ừ tao chỉ do cho nó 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 y ư giữa đây nhà đó xong rồi rồi nhà nó chịu mua nè nó cái ít cho là là ô xì trong nó chỉ chỉ cho thì nữa chỉ cho không thế nè
ก็อยู่ไอ้ใดนะปักสันเนี่ยนึงที่ได้ว่าเชื่ออ่าได้นี่แล้ว
Cá nè. Nó bùn kia rồi thì lấy luôn nó đi chứ chúng mất kha lắm mà
ผมว่า
ở đây xe kha nè.
มีค่าอยู่อยู่เฮือนน่ะ
Ừ.
เขามีค่าแห่งห้อมน่ะ
อยู่หันเจ้า
อืม
อืมอยู่หันเจ้าไว้ยัง
ค่าบ่งามน่ะ
Ờ.
เดี๋ยวเข้าไปเอากัน
ไปเอาให้ได้
เอาเขาได้แล้วนะมันเสพได้สักข้ามจังหอม
Ừ, xe kha
มัน หอม
xe con.
อืม
อืมเสียดายหดหมดแล้ว
Nó chỉ lúc sớm nó chỉ lớn nó kia xưa cho chọn chè cho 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 chỉ tao cho chè ta chỉ mà cho qua là chỉ những con chè cá cơ gì ơi tại nó có có không
แล้วน่ะ
cho chúa bé nè.
อ่าน่าไรก็มาเขาป้องอยู่ฮะ
那就
อาจีน่าลูกจานเดี๋ยวนี้เสียลือนะ
那就那是干了，那。
อาจีไปมันเจไหม
อ๋อไอ้ที่เรื่องเขาจะ
นี่ยังทั่วทั่วแต่ชินเสียลือนี่กี่ตัวยังชินเจอ่ะ
Ờ nó chỉ xẻ lử rồi.
ลูกจานเดี๋ยวก็ปัว
โอ้เสียงจักรนี่ก็คือไปตลอดเลย
นี่ได้ตัวไม้แล้วนะตอนนี้นะโบเจแล้ว
ว่ากันเอาทิมเอามาพีได้ที่ไป แป้งเอา
Nó chỉ phim bầu á thì cá cha liền.
เออแล้ว น้องพ่อเหอะ เออ
มาแม่ไอเอาตัวนี้กันเลย
Ừ.
มันจังหูยาว
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
Tàu luôn thì cá chụp lại liền đó.
ฮะ สิบ สองข้าว
Mình giờ trong xả nó rồi.
มึงเฮ็ดบุญหันแห่งเน่า อืมเลือดฟูแล้วก็ได้แล้วบัดนี้
Ừ.
ได้ฮอดปี้แล้วบ่ พอดี
Tàu luôn rồi nó chê lấy kia nó đắt chuối nó có cái tàu luôn giờ cá cha liền lại cho rót khử nó giờ cho là đòn xong cho có bốn thằng nó
Nó từ trẻ tứ cái đó nhưng mà trẻ tôi xong lại thì á trẻ luôn.
<laughs> Quên đâu hơi lượn thôi cho là bao chế cho cái chín gì cho nó
Chưa gì có say cái ô mò nó chỉ cá đua nó thì tôi muốn lo nó chỉ có ô nhé nó nó cứ chỉ bố của ô chả của ô tốt nó thì của hay
cho cụ xã ô
<laughs> của hai người tiền của mà ô cái nhà sắp rồi nên cho của ấy chỉ sáng để tôi ta thì mà nè là cá mùi cùng cho cô có bốn tiền mình sợ tiền của ô thì ô có nhé nhé thì nó là cá là say đua thế nó rồi ừ thì ô giờ chỗ chan nó hết thì sẽ chúng nó thì qua lấy liền luôn có bố thì yeah có bố thì của sáng thì nhẹ lúc đó thì còn cho nó chứ ô tô mò nè nhá cho cái tá nó trổ đấy có tàu hậu nó.
Tao mà nó câu rồi sai cái kìa.
น้อยปีเนาะจะให้มังปังเออ
อืม อันซอยก็เอาเอาลีลาเล่นบ่เอาหมดอัน เมี่ยงมีไปช่างก็ไปนำ
เออพวกอันนี้คือว่าง่ายแล้วต้องแปลงอีก
แบกเอาคิงมาทางนี้
<laughs> Cá trâu hẳn liền cho nó chê bây giờ là xỉ non tên hả?
Máy móc nhớ chỉ cho máy nhá khóc bông giờ là nhá khóc bông nhá khóc bia. <laughs> Đó tao tôi chỉ cá này.
Thì có những món tay mấy ai tâm bố nè lo. <laughs>
Tus no ces noj qhaub poob xwb mas yom.
Ua cov qhaub poob no noj hmo xwb.
Qhaub poob.
Nws nws xav xyaum. Anh con ngã lúc to, chẳng nhớ chế lúc to là bị bị nó tức là chỉ tao cho là nữ chỉ một phun trả cho ba gió của tôi chẳng hay nữ tiền nữ cho các bạn là nhà cho ba gió gì mẹ <laughs> tiếng xin năng
哎呀，头 光的有当时都来啥顶着呀，路说车呢，弄起来呀，
ừ hả chị
这顶住这都稳。
thế cho ngại ơ cái lúc chết chỉ tao tù
哎，我带现在一礼拜是么呢？我到还没有。
không ghê
เฮ้ยบ่บ่มีมักปี้เนาะ
บ่มีมาปี
มีมักปี้แต่บ่มีผู้ไปเอา
บ่มีมากินละ
tôi chẳng chẳng nó tôi chẳng nó nó đợi xuống cái tên đấy
Ces cov niam ntxawm thiab lawv
อันนี้ซอยได้ไหม
twb los ua ub no
อันนี้ซอยแก้วเพิ่มให้
txhua yam tas li lawm thiab.
น้ำ
Ua laib kuas qhaub poob no tiav tag tib si ces npaj tos ib pliag mam li noj muab them. Thôi chị bé sửa đời mà lên ba lon nọ xí nữa. Và tao chỉ cá chưa cá gì sao cho mấy cô không bông nè. Cô cho nên tao cô cho nên rồi à cho sai sửa đời thiệt. Nó cho cho nó bé nó không bông mà đó cho nó sai được.